ข้อนี้เป็นแก้สมการก็อาจจะใช้สามตัวแปรแก้ได้ไหมพี่บอกเลยว่าไม่น่าจะได้เพราะว่ามันติด A B C ปัญหาของหนูคือปกติหนูจะเจอว่ามันจะมีตัวเลขให้แต่อันนี้ติดเป็นตัวแปร A B C งั้นเดี๋ยวหนูต้องไปแกะเบาะแสก่อนอาจจะใช้ Cramer rule ในการทำได้ไหมไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวลองดูก่อนแต่พี่เจอ det ข้างล่างครับมันมีติดตัวแปรเหมือนกัน determinant เท่ากับยี่สิบสี่แสดงว่าอันเนี้ยเป็นตัวเบาะแสแล้วแหละที่เอาไปดิ้นให้หา x ให้ได้โดยวิธีการหาพี่จิวก็คิดว่าน่าจะเขียนเป็นสองหลักก่อนอย่างนี้ก่อนเนาะแล้วก็พี่หา det ก่อนนะพี่เขียนว่า det ก่อนนะอ่ะเพราะฉะนั้นพี่ได้ละยี่สิบสี่เท่ากับอันนี้เฉียงลงนะไล่เลย สี่ ซี เนาะเดี๋ยวพี่เขียนขีดขีดเส้นก่อนหนึ่ง สอง สามได้ไปเลยนะลบ สี่ เอ ป่ะแล้วก็อะไรลบ สี่ บี ป่ะทันไหมต่อไป
อืมฮึ
คูณขึ้นเนาะได้เป็นเลยนะบวก สี่ เอ ป่ะลบ แปด บี ป่ะบวก สอง ซี ป่ะ
ใช่
โอเคต่อไปแล้วไงต่อถัดมาอันนี้ A กับ A ตัดปะหาย A หายแล้วไงต่อเหลืออะไรลบ สิบสอง บี ป่ะบวก หก ซี ป่ะพี่จิวอาจจะทอนก่อนแม่หกหารเพื่อจัดรูปก่อนไม่รู้ว่าใช้ได้ไหมนะลบ สอง บี บวก C ป่ะทันไหมทันนะ
ทันครับ
โอเคอ่ะงั้นพี่สิบไปก่อน
สองบีบวกสี่
อันอันนี้หนูทำ det มาแล้วมันต้องได้ตามนี้โอเค
อืม
ต่อไป Cramer rule เขาถามหา x งั้นเราก็งมเฉพาะ x เหรองั้นได้ก็คือใช้แก้สมการโดยใช้ Cramer ไม่รู้ว่ารอดมานะก็ได้ว่า x เท่ากับอะไรนะ det เอ่อ det x ส่วนด้วย det ป่ะแต่ det เราหนูรู้แล้วว่าส่วนข้างล่างคือยี่สิบสี่ป่ะหนูก็แทนดิหนูรู้แล้วนี่หนูก็แทน det ดิจดให้มาแล้วนี่แต่มันเป็น det เดี๋ยวนะ
มันคนละก้อน
มันคนละก้อนเหรอแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะพี่จูขอเช็คก่อนนะมันคนละก้อนเดี๋ยวนะสองสองสองสี่เหรอสองสองสี่แป๊บนึงนะ x กับ y ต้องเท่ากันและ z ต้องไม่เท่ากับชาวบ้านเขาเดี๋ยวนะแล้วก็มีบวกลบมีเครื่องหมายที่เหมือนกันแต่หนึ่งช่างแตกต่างแป๊บนึงนะเออว่ะมันไม่ใช่เดี๋ยวนะถ้ามัน determinant ไม่ใช่งั้นก็เดี๋ยวเราอ่ะงั้นเดี๋ยวเราลองไล่ใหม่ก่อนแป๊บนึงนะ Cramer rule ใช่ใช่ใช่แป๊บนึงนะตอนแรกอ่ะพี่เอา Cramer มาไว้ข้างล่างก่อนแล้วกันงั้นแปลว่าเดี๋ยวพี่ต้องตั้งเมทริกก่อนตั้งเมทริกโดยที่เป็นอะไรนะสองหนึ่งสองป่ะหนึ่งหนึ่งลบหนึ่งป่ะแล้วก็อะไรสามสองลบสองป่ะแล้วก็อะไร x เขาถามหา x ใช่ไหม x y z เท่ากับอะไรนะ a b c ป่ะ ทันไหมตรงนี้ตรงนี้
ทันครับ
แสดงว่าพี่เอาทั้งก้อนเนี่ยลงมาในเมทริกซ์ก่อนเลยนะ สิ่งที่พี่ได้ได้เป็นอะไรตามนี้ปะอ่ะลองหลังจากนั้นแล้วไงต่อเอ่อถัดมาตรงนี้เอ่อตัวต่อมาได้เป็น A B C ปะตรงนี้ที่หนูต้องการคือ A B C ปะใช่ไหม
อืม
A B C A B C อ่ะถ้าคำว่ารูมันจะต้องเป็นแบบนี้ก่อนโอเคที่หายและก้อนล่างเดี๋ยวมานั่งไล่ก่อนคิดว่าน่า
หนูได้คำตอบแหละ
แปลว่าพี่ว่ามันน่าจะมาแทนอะไรสักอย่างหนึ่งกับไอตัวเมื่อกี้แหละและ A น่าจะตัดได้
ตัวด้านบนใช่
โจทย์โจทย์มันน่าจะช่วยเราระดับหนึ่งเพราะว่ามันดูจากข้อมูลแล้วพี่ว่ามันมันติดตัวแปรอยู่พอสมควรเลยแหละอ่ะแต่ว่าถ้าถ้าหนูแก้ไม่ออกอ่ะน่าจะคิดเลข
ถ้าหนูทำต่อมันก็ได้แล้วนี่
แล้วทำไมไม่กล้าทำวะติดอะไรอ่ะ
ตอนแรกหนูเห็นว่ามันในนี่ไงไม่ไม่เท่ากันหนูก็เลยแบบ
กลัวเหรอ อ๋อลบสอง a ลบ c ลบ c แล้วใช่ไหมพี่ขอขีดก่อนแล้วกันงงแล้วตอนนี้บวก สี่ บี ป่ะอ่ะฮะแล้วไงต่อลบ สอง ซี ป่ะบวก สอง เอ ป่ะแล้วก็อะไรบวก สอง บี ป่ะเนี่ยแล้วปรากฏเนี่ย A แม่งตัดกันได้จริงด้วยเว้ยเออเนี่ยตามที่พี่บอกเลยแล้วมันจะเข้าสูตรพอดีของมันเลยแต่เมื่อกี้หนูน่าจะลืมทอนสมการป่ะมันต้องทอนป่ะวะเดี๋ยวไม่รู้เหมือนกันเดี๋ยวพี่ขอลองดูข้างล่างก่อน
เอาสมการไปคูณลบสาม
ลบสี่อันนี้ได้เป็นอะไรนะลบสามป่ะแล้วก็บวกสี่เนาะต่อไปคูณขึ้นนะคะคูณขึ้นได้เป็นลบหกลบหกใช่ปะบวกสี่แล้วก็บวกสองป่ะโอเคอ่ะคราวนี้คือ
ลบสี่
x ที่เขาต้องการถามหาแต่ว่าพี่จิวได้ตรงนี้เป็นอะไรนะ หก บี ป่ะลบอะไรนะ สาม ซี อ้าว
อืม
สบายแป๊บหนึ่งอันนี้ตัดได้ตัดตรงนี้หกตัดได้ตัดตรงนี้ส่วนลบสามป่ะ
ใช่
<laughs> ตัด <laughs> ตามที่พี่จัดรูปมาเป๊ะเลยนะตามที่พี่จัดรูปมาเป๊ะเลยนะอ่ะเห็นปะเวลาทุกครั้งพี่ก็จัดไว้เผื่อไว้ก่อนปรากฏบังเอิญแล้วเกินเนี่ยตรงเป๊ะเลยก็ตอบเลยคือ
ทัน
x เท่ากับสี่จบเลยไม่ต้องไปนั่งคูณเลยเลยอ่ะเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบอะไรอ่ะข้อห้าครับผมข้อห้านะครับอ่ะเรียบร้อยโอเคเนาะ